เข้าคลินิกรักษาสิวแล้วเอาจริงอันนี้เอาจริงอันนี้อันนี้อวยเปล่า อันนี้อวยหรือเปล่า กำลังเช็คก่อนนี่ฉันใช้อันนี้นี่ นี่ ฉันได้โต๊ะอร่อยจ้าเมื่อคืนนี้ นี่จ้ะ เกี่ยวไหมว่าฉันใช้อันนี้หนีบแล้วมัน แล้วผมมันเงา ผมบางค่ะอันนี้ต่อแฮร์แบบเป็นชิ้นๆค่ะ ขอเสียบปลั๊กให้แม่หน่อยมีที่เสียบปลั๊กปะ
นี่ครับใช่ปะ ใช่
สวัสดีทุกคนนะเข้ามาแล้วเธอก็รัวหัวจงหัวใจให้ฉันหน่อย เธอ รัวหัวจงหัวใจให้ฉันหน่อยเร็ว
มันกดเปิดไม่ได้
อืม ฉันหนีบผมเมื่อเช้าเดี๋ยวฉันจะออกไป หรอเติมของตอนนี้คือกรอกปากกำลังเช็คอยู่นะไม่รู้มีของหรือไม่มีของแต่ตอนนี้รัวหัวใจไปก่อนได้ เป็นการรัวหัวใจแบบชิวๆเธอเข้าใจปะ เป็นการรัวหัวใจแบบชิวๆเธอลองรัวดู เธอลองรัวดูก่อน ว่าโอ้หัวหัวใจนี้อยากรู้อยากรู้รักเอ่ยรักเอ่ยรักอยู่ไหน รัวให้ฉันหน่อย สร้างขวัญและกำลังใจให้ฉันหน่อย สร้างขวัญและกำลังใจให้ฉันหน่อย นี่ที่หนีบผมอะไรก็ไม่รู้ ฉันเจอใน TikTok ฉันกดเลย นี่ บางทีรีบๆเช้าๆอ่ะเธอเวลาเราได้ผมหัวมันฟู เข้าใจปะฉันก็ นี่เลย กรอกปากหมดเกลี้ยง อ่ะ เธอ ทำไมมันปรับองศาไม่ได้อ่ะเออ เธอทำไมมันปรับองศาไม่ได้อ่ะ เพราะอะไรอ่ะ มันล็อกไว้อ่ะแล้วปลดล็อกไงอ่ะ เธอมันล็อกองศาไว้อะ มันปลดล็อกยังไงหรอ
กดค้างเปล่า
เธอ อ๋อจริงด้วยกดค้างขอบคุณค่ะ เธอฉลาดเหมือนกันนะคุณพี่ กรอกปากอยากได้ อยากมี กรอกปากคือไม่มีจ้ะ กรอกปากหายากไม่ยากหรอกเดี๋ยวทำให้รอแป๊บนึง แต่ว่าตอนนี้ไม่มีของเลยเธอผมเงาปะ
น่าจะเหลืออยู่
ในตะกร้ามีเหลือปะเพราะเมื่อกี้ถามกล้วยกล้วยบอกไม่มี
ใน
นี่ เงาปะ
ในตะกร้าไม่มีแล้วศูนย์
ตะกร้าก็ไม่มีเธอ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะออกไปทำงานตอนเที่ยงจ้ะ ขออนุญาตไลฟ์แล้วก็ทำผมไปด้วยจ้ะ นี่ฝนตกปะ
เอา
ฝนตกเธอมีที่ไหนฝนตกอีก นี่เอาที่คนถามว่าทำไมผมเงาก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นเพราะที่หนีบผมตัวนี้จ้ะ คิดเอาเอง
เหมือน
คิดว่าใช่
ฮัลโหลค่ะ
พี่กล้วยครับกรอกปากไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
ปอกปากยังไม่มีค่ะ วันนี้ไลฟ์เหรอคะ
ใช่ครับแม่เพิ่งขึ้นไลฟ์ครับ
มีคนแพ็คปะเนี่ย
อ๋อถ้าถ้าจะแพ็คเดี๋ยวตามให้น้องมาได้ค่ะ
โอเคแต่ไม่รู้ว่า
เพราะตอนนี้ตอนนี้หนูมาต่างจังหวัดแล้ว
โอเคไม่เห็นเมื่อวานพ่อบอกว่าไลฟ์ได้ไง
ใช่มีคนมาได้
โอเคโอเค
ได้งั้นพี่กล้วยให้คนมาให้คนมาเลยก็ได้ครับแต่ว่าไลฟ์ไม่นานครับเดี๋ยว
มีคนมาได้ค่ะ
ไม่นานไม่นาน
ครับ
ค่ะค่ะ
หาคนแพ็คให้
ฮัลโหลครับ
ค่ะติดต่อกับแอร์ขึ้นต่อกับแอร์เรียนะคะ
คุณพี่ซูเก็บให้หน่อยเป็นไง
ครับ ครับ
เป็นไง เป็นไงได้แล้วที่หนีบของ
โอเคครับสะดวกครับ
ครู
โอ้
ครูเอสไตล์ ใช่ป่ะเธอก็รู้สึกเหมือนฉันใช่ไหมว่าหนีบแล้วผมมันระวังร้อนซู
อืม
หนีบแล้วผมมันไอเนี่ย
มาไหม
หนีบแล้วผมมันเงาอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะ ที่หนีบของครูเอ เธอหาใน TikTok สิ <laughs> เธอลองหาใน TikTok สิครูเอมีไหม
เฮ้ย เฮ้ย
แม่เปิดตะกร้ายังยังเลยรอพ่อ เธอเอาตะกร้าเลยเหรอโอเค เธอรอฉันก่อนนะแป๊บหนึ่ง ที่หนีบผมของอะไรก็ไม่รู้ เลสเรียกพ่อหน่อยเปิดตะกร้าให้หน่อย อันนั้นของใครอ่ะ
ของพ่อ
ใช่ปะ
อืม
มันคืออะไรขอดูหน่อย ของหมดได้เลยเดี๋ยวให้สามชิ้นวันนี้
พ่อครับ
ตอนแรกสามชิ้นจะไม่ให้แล้ว
พ่อครับ
แต่เดี๋ยวให้เลย
ฝากตะกร้าให้แม่เหรอครับ
บ้านนู้น เดี๋ยวปักตะกร้าให้แป๊บนึง คือเงามากเออฉันว่าเป็นเพราะที่หนีบผมว่ะ เพราะปกติเธอไม่เคยฉันก็ไม่รู้สึกว่าผมฉันเงาขนาดนี้เว้ยซูดูดิ
เงา
เงาปะ
ตอนนี้ซู <laughs> หนีมาไงไม่ไม่ไม่ทำอีนี่
ใช่ฉันว่ามันเป็นเพราะหนีบอันนั้นไม่ได้ใดเป็นหนีบ
ไม่ได้ได้หนี
อุ้ยทุกคนชมผมเงาหมดเลยฉันว่าไม่ใช่ละกลัวที่หนีบละ
อืม
ให้สามชิ้นเหมือนเดิมพ่อ
สามชิ้น สามร้อย
อุ๊ยเจอพ่อตัวจริงหน้าเด็กมากแม่ส่งของเร็วมากวันนี้